เจาะแนวคิดในการทำอสังหาริมทรัพย์ของนายโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคิดยังไงทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในคลิปนี้คุณอยู่กับช่อง Popper Property Expert นะครับ ในซีรีส์วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงหลักแนวคิดของนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกชื่อดังทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จ และเขาคิดยังไงเขาทำยังไง ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะฮะ จะมาพูดถึงนายโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยเขาในตำแหน่งประธานาธิบดีถูกไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยก็เป็นนักลงทุนอสังหามือฉกาจนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์ไม่ใช่คนจนมาก่อนนะ ก็เป็นลูกของนายเฟร็ด ทรัมป์นะครับ ก็เป็นเศรษฐีนักพัฒนาอสังหาอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนคุณพ่อของเขาเนี่ยฮะพัฒนาอสังหาแบบเชิงอพาร์ตเมนต์แบบว่าไม่ค่อยแพงนะครับ อยู่แบบ เรารายเดือนไม่หรูหราเท่าไหร่นะครับ แต่นายโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่พลิกแนวคิดนะมาทำอพาร์ตเมนต์ทำคอนโดหรูหราทำตึกสวยๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงแหกเหล่าแหกกอขนาดนี้นะครับ ต้องเดี๋ยวมาดูกันนะครับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยได้เริ่มเข้ามาในกิจการตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีและตอนนี้เนี่ยเขามีทรัพย์สินกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งติดอันดับ สองร้อยห้าสิบเก้า ของคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ และเคยล้มละลายในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาได้เนาะ วลีเด็ดครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมเคยได้ฟังนะเขาบอกว่าเนี่ยลูกเห็นคนข้างทางนี่ไหมนะครับ คนข้างทางคนขอทานเนี่ยไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว แต่เขาก็รวยกว่าเรานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเป็นหนี้หลักพันล้านครับ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาได้อยู่ดีนะครับ นั่นก็เป็น mindset ความเอาตัวรอดหรือความสำเร็จของเขานะครับ ซึ่งแน่บุคลิกประธานาธิบดีจะดูเป็นเพี้ยนนิดนึง แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยครับ โดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นเหมือนหลอดเลือดของธุรกิจเลย เป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบทุกๆอย่างของธุรกิจนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเติบโตในธุรกิจอย่างมั่งคั่งคุณต้องมีรากฐานคืออสังหาริมทรัพย์ที่เข้มแข็งสวยงามสง่างามด้วยครับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยจะมีมุมมองที่ค่อนข้างต่างจากคนอื่นนิดนึงนะครับ คือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยซื้อของได้ราคาถูกประหยัดกว่าอะไรแต่โดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยคิดต่างกันครับ เขาเนี่ยจะไม่ซื้อของเลยที่แบบมันไม่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ หรือมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคตครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะมองว่าทุกครั้งที่เขาลงทุนเนี่ยเขาต้องสำเร็จต้องกำไรอย่างเดียวตัดประตูขาดทุนได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือทำเลต้องทำไมฮะพรีเมียมนะครับสองคือวิวต้องสุดยอดครับเมื่อทำเลดีวิวเยี่ยมแล้วก็เติบโตสูงยังไงราคามันก็ต้องแพงอยู่แล้ว ซึ่งโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยรับได้ครับกับราคาที่จะสูงกว่าปกตินะครับเพื่อแลกกับทำเลที่ยอดเยี่ยมครับ ซึ่งเขาบอกว่าจ่ายแพงกับทำเลที่ดีเนี่ยฉลาดกว่านะครับกับการจ่ายถูกในทำเลที่ห่วยแตกนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เขาสร้างอสังหาเนี่ยหนึ่งคือทำเลดีและเขาสร้างอพาร์ตเมนต์ที่หรูหราที่สุดในละแวกนั้นเสมอครับกฎเกณฑ์การทำอสังหาริมทรัพย์ของเขาเนี่ยครับเขายึดสี่กฎสี่กฎง่ายๆครับหนึ่งคือวิวต้องเทพนะวิวต้องดีเลิศนะครับสองเป็นทำเลที่มีชื่อเสียงและมีรสนิยมนะครับของคนมีสตางค์มีเงินนั่นเองนะครับและสามครับมีความเจริญที่เจริญเติบโตในอนาคตมีศักยภาพตรงนั้นครับและสี่ครับทำเลนั้นต้องสะดวกสบายครับซึ่งหากมองในมุมนี้คุณจะเห็นภาพว่าเฮ้ย ราคาแพงแน่นอนใช่ครับราคาแพงแน่นอนแต่เขาคิดว่าคนรวยเนี่ยครับมีเงินจ่ายมากขึ้นทุกปีครับเพราะคนรวยทำไมฮะรวยขึ้นรวยขึ้นครับรวยปุ๊บเนี่ยอยากได้วิวที่สวยครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับเพราะคุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยคนรวยเนี่ยเออสนใจวิวนะฮะอย่างเช่นประเทศไทยก็มีริมแม่น้ำเจ้าพระยาถูกไหมครับแถวโซนสวนลุมพินีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะคนรวยบางครั้งไม่ต้องสนใจเรื่องงานมากก็ได้แต่เขาต้องการพื้นที่สีเขียววิวอลังการที่แบบเป็นเหมือนของพรีเมียมที่ไม่มีวันหายไปนะครับแล้วต้องมีความสุขสบายในการใช้ชีวิตด้วยนะและนี่คือหน้าตาของทำเลที่ทรัมป์เลือกฮะและนั่นคือส่วนของทำเลครับและต่อไปเนี่ยผมจะพูดในส่วนของตัวโครงการและก็ตัวอสังหาของเขาดีกว่าว่าเขามีแนวคิดอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเขาบอกว่าลูกค้าต้องมาก่อนครับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยครับเลือกอสังหาทุกอย่างที่เหมาะกับลูกค้าเสมอลูกค้าชั้นเยี่ยมของเขาเสมอนะครับซึ่งตึกหลายตึกหรือโครงการหลายโครงการของทรัมป์เนี่ยก็ได้รับการยกย่องเป็นโครงการที่ดีเยี่ยมด้วยนะครับสองครับการใช้ economy of space นะครับหรือว่าการใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยมีไอเดียในการสร้างตึกสูงครับเขาจะไม่ค่อยสร้างตึกเตี้ยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาบอกว่าตึกสูงเนี่ยมันได้วิวครับวิวที่สวยกว่าและพื้นที่ข้างบนอากาศจะเก็บไปทำลิงอะไรใช่ไหมครับทำตึกสูงไปเลยการที่เห็นเมืองเนี่ยความหรูหราเนี่ยเห็นเมืองความสวยงามเนี่ยมันเป็นเอ่อ privilege อย่างหนึ่งของลูกค้าด้วยนะครับและข้างล่างของเขาเนี่ยจะทำเป็นแนว shopping commercial mall หรือ office building แล้วก็เป็นที่พักอาศัยรวมกันในตึกเดียวใช้ทุกอย่างอย่างครบถ้วนจะไม่ทำแค่ด้านใดด้านหนึ่งแต่ทำให้ผสมกันไปเลยครับซึ่งนี้เห็นด้วยนะครับเรื่องของความสูงเนี่ยเพราะว่าพื้นที่อากาศมันก็มีอยู่แล้วแล้วคนรวยหรือคนที่ชอบ luxury เนี่ยครับชอบตึกสูงนะครับประกอบกับว่าในเมืองหลักๆเช่นนิวยอร์กซิตี้เนี่ยนะครับถ้าได้วิวสูงของนิวยอร์กมันเห็นภาพครบเนี่ยมันมีความแพงอยู่ในนั้นน่ะถึงแม้ว่าโอเคทางอื่นอาจจะธรรมดาแต่ว่าด้วยความแค่เป็นวิวอะครับนิวยอร์กซิตี้สูงๆมันอลังการเห็นภาพไหมครับสามครับ add value ให้กับสินค้าครับโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยทำการเพิ่มมูลค่าของทำเลนั้นด้วยนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าซื้อทำเลดีมาแล้วก็ทำง่ายๆแต่ว่าเขาทำใส่ความหรูหราใส่ความ luxury ไปให้มูลค่าของตัวโครงการทำเลนั้นยิ่งสูงเข้าไปใหญ่ครับและประกอบไปด้วยข้อสี่นั่นคือการสร้างแบรนด์ครับตัวเองครับอย่าลืมใส่แบรนด์ลงไปครับถ้าคุณสังเกตคุณก็จะเห็นว่าทรัมป์เนี่ยนะครับมีโลโก้ตัวเองเนาะเช่น Trump Tower เนี่ยอยู่เต็มไปหมดทุกโครงการของเขานะครับเขาสร้างให้แบรนด์ตัวเองเป็นแบบหรูหรา aggressive นะครับเออทะยานนะครับอยู่ในแบรนด์นั้นด้วยเอาจริงๆอะชิงทรัมป์เนี่ยมีแบรนด์หลายสินค้ามากนะครับอย่างเช่นน้ำหอมก็มีเสื้อผ้าก็มีนะครับอสังหาให้เช่านาฬิกาเนี่ยมีหมดเลยนะครับแล้วเขาก็แบบสร้างแบรนด์ในมุมนั้นเนี่ยทำให้ทุกอย่างที่เขาเป็นชื่อเขาเนี่ยดู luxury ดูแพงดูทะยานดูแบบเกรี้ยวกราดหมดเลยนะครับซึ่งเท่ดีนะผมว่าสุดท้ายครับเราจะมาดูโครงการขึ้นชื่อของโดนัลด์ ทรัมป์ดีกว่าว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วภาพสำเร็จกับแนวคิดของเขาเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับนี่คือโครงการหนึ่งชื่อว่า Trump Tower นะครับประกอบด้วยคอนโดหรูกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ยูนิตนะครับและมีพื้นที่ให้เช่ากว่า สิบสาม ชั้นครับรวมไปถึงร้านอาหารคลับค้าปลีกและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งตึกตึกนี้ครับก่อนที่จะเป็น Trump Tower เนี่ยเขาเป็นห้างหนึ่งห้างนะครับที่ชื่อว่า Bonwit Teller นะครับมาก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโดนัลด์ ทรัมป์ได้เล็งตึกนี้เอาไว้เพราะว่าทำเลดีมากเลยนะครับแล้วก็รอที่จะซื้อมาตลอดจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยทรัมป์ก็สามารถซื้อตึกนี้และมาตกแต่งได้สำเร็จครับซึ่งในปี หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ยนะครับทรัมป์เนี่ยก็ได้สร้างตึกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยขายคอนโดเป็นคอนโดหรูนะครับ ซึ่งเป็นคอนโดแห่งแรกในย่านนั้นทีเดียวนะฮะราคาเริ่มที่ หกแสน จนถึง สิบสอง ล้านดอลลาร์นะครับ หรือราวราคาประมาณ ยี่สิบถึงสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับ นี่คือราคาเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ โอ้โห แล้วก็จะมีโรงแรมของทรัมป์ที่อยู่ภายใต้ตึกทรัมป์ทาวเวอร์การันตีถึงความหรูหรา คุณภาพด้วยรางวัล Five Star Diamond Award นะครับ จาก American Academy of Hospitality นะครับ ภายในตึกเนี้ยก็จะมีคอนโดหรูแล้วยังมีร้านอาหารห้างสรรพสินค้าค้าปลีกสำนักงานให้เช่าด้วยนะ ก็เหมือนเป็น mixed use ในสมัย สี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะผมว่าก็ค่อนข้างออกแบบได้อย่างฉลาดนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองหมื่นแปดพัน ตารางเมตรนะครับ ซึ่งจากรายงานของ Forbes เนี่ยก็ได้บอกว่ามีมูลค่าการซื้อขายสูงถึง สามร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเชียวนะครับ ซึ่งธุรกิจในตึกนี้ส่วนมากจะเป็นของทรัมป์ทั้งสิ้นเลยนะครับ ได้แก่อะไรไอติมเรียกว่า Trump Ice Cream นะครับ ร้านดินเนอร์สุดหรู Trump Grill นะฮะ ร้านห้างสรรพสินค้านะครับ The Trump Store นะฮะ เอ่อ ไม่รู้ว่าขายดีหรือเปล่า <laughs> เป็นชื่อนายทรัมป์นะครับ แต่ทำเลเนี่ยเทพมากครับ อยู่ตรง Fifth Avenue นะครับแมนฮัตตันเป็นศูนย์การค้าศูนย์ธุรกิจติดกับเซ็นทรัลพาร์คเลยนะครับแต่ที่บอกครับเซ็นทรัลพาร์คก็เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ในอเมริกานะครับ ซึ่งนั่นแหละถิ่นคนรวยทรัมป์ก็จ้องมานานแล้ว แล้วก็ได้สมใจสักทีนะครับสรุปนะครับทรัมป์เนี่ยเลือกทำเลที่ the best ที่สุดครับ ตึกที่ดีสุดสูงที่สุด แล้วก็เห็นวิวที่ยอดเยี่ยมที่สุด และราคาเติบโตได้นะครับ แล้วก็มีจะเพิ่มมูลค่าแบรนด์เขาลงไปใน Trump Store ด้วยนะครับ แล้วก็ Trump Ice Cream ทุกอย่างเป็นทรัมป์หมดนะครับ มีความทรัมป์สูงมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกเลยว่าที่มันจะเพิ่มมูลค่าราคาสูงได้นะและนี่คือหลักการคิดของนายโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ คุณคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับกับแนวคิดแบบนี้ครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบซีรีส์นี้บอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะรีบทำนักธุรกิจดังๆของโลกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาเรื่อยๆนะครับ เพื่อแบบให้เห็นไอเดียการลงทุนการทำงาน และผมบอกเลยนะว่าอสังหาเนี่ยมันมีความน่าหลงใหลนะ มันฟังแล้วมันสนุกอะผมรู้สึกเล่าเรื่องมันเลยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Popper's Property Expert ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ